อันนี้ ความเห็นส่วนตัวก่อนแล้วกันนะครับ ผมคิดว่า the biggest trend ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย หลายๆคนบอกหลายๆเรื่องมากเลยแหละ อาจจะมองว่า ดิจิตอล เมตาเวิร์ส หรือว่าอะไรใหม่ๆเนี่ย จริงๆแล้วผมเชื่อว่าวันนี้เราอยู่กับความไม่แน่นอนสูงนะครับ จริงๆก็คงเข้ากับธีมแหละ ผมคิดว่าเทรนด์ที่ที่แน่นอนอย่างหนึ่งเลยคือคือความไม่แน่นอนเนี่ยแหละนะฮะ คือ unknown ที่เราว่าที่เรากำลังจะพูดถึงกันเนี่ย คือ unknown ในทุกๆเรื่องเลย ในขณะที่เรากำลังบอกว่าเศรษฐกิจกำลังจะจะกลับมาเป็นปกติแล้วเนี่ย แต่ก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่ดีว่าตกลงมันจะกลับมาไม่ปกติหรือปกติเมื่อไหร่กันแน่ แน่นอนใจทุกผู้ประกอบการทุกคนคิดว่ามันควรจะเร็วที่สุด รอบนี้น่าจะรอบสุดท้ายแล้ว แต่มันก็ยังมีความไม่แน่นอนซ่อนอยู่ในนั้นนะครับ เทคโนโลยีที่กำลังจะมา ผมคิดว่าเอาเข้าจริงๆแล้วก็ยังมีการ มีความไม่แน่นอนอยู่สูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เมตาเวิร์ส เอง ตกลงมันจะมาไหม จะมากับใคร แล้วจะมาในรูปแบบไหน บล็อกเชน คริปโต มันจะอยู่ตรงไหน แม้กระทั่งเรื่องอะไรล่ะ สงครามนะครับ ยูเครน จะจบยังไง คือบนความไม่แน่นอนที่มันมีตัวแปรที่ไม่แน่นอนเต็มไปหมดเนี่ย อันนี้คงเป็นเทรนด์ธุรกิจที่แน่นอนอย่างหนึ่งแน่ๆนะครับ การตลาดที่ไม่แน่นอน วันนี้รูปแบบทั้งสื่อทั้ง channel และพฤติกรรมคนต่างๆ ก็เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนะครับ อันนี้อยากให้ตัวผู้ประกอบการหรือนักการตลาดทราบไว้ก่อนว่าไม่มีอะไรแน่นอนเลย และทุกอย่างมัน dynamic dynamic ยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับ เราเห็น speed ของการเปลี่ยนแปลงพวกนี้อย่างต่อเนื่อง แล้วมันก็ไม่เคยช้าลงนะครับ แม้กระทั่ง pandemic เนี่ยไม่ได้ทำให้วิกฤตพวกนี้ช้าลงนะครับ มีแต่ทำให้มันเร่งเร็วขึ้นต่างหาก แต่สิ่งที่สิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่แน่นอนในในเทรนด์อันนี้ส่วนตัวที่ผมมองนะครับ ในขณะที่โลกกำลังจะแตกออกมาเป็นหลายๆโลก หรือเรียกว่า Metaverse เนี่ยนะครับ คือคนนู้นก็จะบอกว่าสร้าง Metaverse คนนี้ก็จะบอกว่าสร้าง Metaverse Metaverse นี้กับ Metaverse นั้นจะรวมกันนะแต่สิ่งที่แน่ๆที่เรากำลังหายใจอยู่ ในทุกวันนี้เนี่ยคือโลกที่ชื่อว่า Earth เนี่ยนะฮะที่เราอยู่กันตรงนี้เนี่ย โลกแท้ๆของพวกเราเนี่ยมีมีเทรนด์หนึ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย คือการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศนะครับ แล้วก็ปี ที่แล้วก็เห็นชัดเจนนะครับว่า ประชาคมโลกทุกๆคนเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องความยั่งยืนหรือ อี เอส จี นะครับ อี เอส จี คือรูปแบบการทำธุรกิจเพื่อความยั่งยืนนะครับ ที่เราจะต้อง balance ผลประโยชน์ในทุกๆด้านนะครับ ไม่ใช่แค่องค์กรเราแล้ว ไม่ใช่แค่เรื่อง finance อย่างเดียวแล้วนะครับ เราต้องดูแลคนด้วย แล้วต้องดูแลโลกด้วยนะครับ ทั้ง people และ planet นะครับ แล้วก็ profit ของบริษัทไปพร้อมๆกัน ผมคิดว่าเรื่อง อี เอส จี เนี่ย แต่ก่อนอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องเป็นภาระของบริษัทขนาดใหญ่ ที่จะต้องทำเฉพาะ ซี เอส อาร์ ทำเฉพาะโครงการสวยๆ ให้โลกเห็นว่าฉันรับผิดชอบต่ออะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ แต่ปีนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามันจะเป็นเทรนด์ที่ส่งผ่านต่อมาจากบริษัทขนาดใหญ่ ลงมาสู่ เอส เอ็ม อี แล้วก็ส่งลงมาสู่ผู้ประกอบการทุกๆคนแล้วนะครับ เอ่อ อี เอส จี คือ environment เอ่อ social แล้วก็ governance ใช่ไหมครับ ไม่ใช่เรื่องหลักการการบริหาร เอ่อ ธุรกิจทั่วๆไปแล้ว มันกลายเป็นข้อ ข้อเรียกว่าอะไรอ่ะ ข้อยอมรับร่วมกัน ข้อตกลงร่วมกันนะครับ ที่เราจะทำให้เรามีโลกนี้ต่อ โลกที่เรายังต้องหายใจนี้จะต้องสืบต่อไปให้ได้ ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ย โลกมันอาจจะอายุสั้นลงใช่ไหมครับ อันโนนจะถูกเร่งมามากขึ้น มีทั้งการทำลายโลก มีทั้งความเสียหายอะไรต่างๆ เกิดขึ้นมาเต็มไปหมด มันถึงเวลาที่ เอ่อ เทรนด์นี้จะกลายเป็น เป็นเส้นเลือดหลัก ของผู้ประกอบการทุกคนแล้วนะครับ ไม่ใช่แค่เป็นเส้นเลือดฝอย ไม่ใช่เป็นแค่ cosmetic ของการทำธุรกิจแล้ว เอ่อ ใน ในแง่ของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ เราก็เริ่มเห็นว่า เอ่อ บริษัท list จดทะเบียนต่างๆเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่อง social governance มากขึ้นไปอีก เขาจะต้องบรรจุอยู่ในรายงานตัวหนึ่งในรายการผลประกอบการเนี่ยนะครับ ไม่ใช่รายงานแค่การเงินแล้วนะ ต้องมี อี เอส จี report เรียกว่าส่วนหนึ่งเรียกว่า one report เนี่ยรวมกันอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนคราวนี้เป็นการขับเคลื่อนครั้งใหญ่ รัฐบาลไปเซ็นใน คอป ยี่สิบหก มากับเขาแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเทรนด์ ที่ คนทำธุรกิจ ปฏิเสธไม่ได้แล้วนะครับ โอเค เพราะ เพราะฉะนั้นผมอยากจะเล่าสองเรื่องก็คือ unknown ในเรื่องปัจจัยภายนอกที่ต้องอยู่เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับมันแล้วแหละ แล้วต้องเรียนรู้ด้วยว่า unknown เนี้ยมัน มันเร็วกว่าแต่ก่อนเยอะ อันที่สองก็คือ โลกครับ ก็คือเป็นเทรนด์ที่เราต้องกลับมาดูแลการตลาดที่เพื่อโลกที่ไม่ใช่แค่แคมเปญสวยๆ แต่ว่าเราจะทำมันจริงๆ เป็นส่วนหนึ่งของ ของภารกิจของธุรกิจของเราได้ยังไง The challenge ของเอ่อ ความไม่ไม่แน่นอนที่นักการตลาดจะต้องรับมือเนี่ย ผมคิดว่า ก็สืบเนื่องจากเทรนด์ก่อนๆที่เราเห็นมานะครับ บนความไม่แน่นอนเนี่ย อินฟลูเอนเซอร์บางคนเกิดขึ้นมาไม่กี่สัปดาห์ก็หายไปหรือเปลี่ยนเปลี่ยนเป็น negative ไปได้เลย แบรนด์ยังเซ็นสัญญาไม่เสร็จเลยนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น negative ไปแล้ว บนความไม่แน่นอนต่างๆเนี่ยมันอยู่บนพื้นฐานของ สารและสื่อบนดิจิทัลซึ่งมันเคลื่อนที่กันเร็วมากนะครับแล้วมันก็จะเร็วขึ้นไปอีกการมีตัวตนครั้งหนึ่งไม่ว่าจะอยู่บนแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่เนี่ย มันอาจจะมีอายุสั้นนะครับเทรนด์ที่นักการตลาด challenge ที่นักการตลาดจะต้องเจอเนี่ยผมคิดว่าผมอยากจะให้พูดเรื่องคนครับคนเนี่ยมีอยู่สองเรื่องผมพูดคนนอกก่อนแล้วกันนะครับเมื่อกี้คือคนนอกคนที่เราจะไปใช้มาเป็นเป็นเครื่องมือทางการตลาดหรือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเนี่ยเราต้อง เอ่อเรียนรู้กับการทำงานร่วมกับเขานะครับเพราะว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงกันเร็วมากเลยเอ่อ เร็วกว่าสมัยก่อนแหละเพราะว่าหนึ่งคนจะอยู่บนหลายแพลตฟอร์มนะครับแล้วมีหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกอีกนี่ไม่ใช่แค่แพลตฟอร์มอย่างเดียวนะกำลังจะมี multiverse อีกเนาะ นะครับ challenge ที่ที่เป็นเรื่องคน เราก็ ต้องดูแลแล้วกันครับ challenge อันที่สองก็คือ challenge เกี่ยวกับแพลตฟอร์มครับ บนแพลตฟอร์มขนาดใหญ่เนี่ยกำลังโดนตั้งคำถามที่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าแพลตฟอร์มเหล่านี้ ทำงานยังไงอยู่ นะครับ มันมีทั้งคนที่ได้ประโยชน์จากแพลตฟอร์มนักการตลาดที่ได้ประโยชน์จากแพลตฟอร์มเนี่ยเยอะแยะนะครับแต่ในขณะเดียวกัน ก็มีมีคนที่อาจจะเสียผลประโยชน์หรือว่าตั้งคำถามกับแพลตฟอร์มเหมือนกันว่าตกลงแพลตฟอร์มมัน ทำงานยังไงนะ เราไม่มีสิทธิ์เลือกแพลตฟอร์มถูกไหมครับ เราเราอยู่ในประเทศนี้ระบอบการปกครองแบบนี้เนี่ยเราเป็นคนเลือกตัวแทนของเราเข้าไปโหวตในสภาแต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกตัวแทนของเราไปโหวตอัลกอริทึมบนแพลตฟอร์มนะครับถูกไหมฮะ ใครก็ไม่รู้แหละบอกว่านโยบายการโฆษณาจะต้องเป็นอย่างนี้อัตราการ reach เห็นคนต่างๆบนแพลตฟอร์ม A เป็นแบบนี้แพลตฟอร์ม B เป็นแบบนี้แล้วอยู่ดีวันดีคืนดีแพลตฟอร์มเหล่านี้ก็เปลี่ยนกฎเปลี่ยนกติกาโดยที่เราไม่มีสิทธิ์เลือกอะไร ที่ผ่านมาเนี่ยบนบนธุรกิจที่มันพึ่งพาแพลตฟอร์มน้อยเราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรกับมันแต่วันนี้เริ่มเห็นแล้วนะครับหลายๆธุรกิจพึ่งพาแพลตฟอร์มอย่างมากเขาทำให้เราติดมามากแล้ววันดีคืนดีเขาเปลี่ยนนโยบายเปลี่ยนอัลกอริทึม บางบางบางธุรกิจเนี่ยซวนเซไปเลยโดยที่เรา control มันไม่ได้เพราะฉะนั้น ประเด็นที่สองของผมคือเรื่องแพลตฟอร์มเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้ว่าแพลตฟอร์มมันทำงานยังไง รู้เท่าทันว่าหลักการ กติกาหรือว่ากฎหมายอาจจะจริงแพลตฟอร์มอาจจะไม่ได้เรียกว่ากฎหมายกฎกติกาของแพลตฟอร์มเนี่ยมันทำงานยังไงอยู่ แล้วเราเอง เรามีสิทธิ์นะครับที่จะอยู่ได้มากกว่าหนึ่งแพลตฟอร์มเราอาจจะต้องเรียนรู้แพลตฟอร์มใหม่ๆเสมอเมื่อไหร่ก็ตามแพลตฟอร์มเก่าเริ่มมีการเปลี่ยนนโยบายและมีผลกระทบกับเราเรายังมีแพลตฟอร์มไหนที่จะอยู่กับมันบ้าง อัลกอริทึมบน Metaverse ที่มันจะเกิดขึ้นมาเนี่ยจะกลายเป็นคำถามครั้งใหญ่ๆของพวกเราเลยนะครับว่า มันทำงานยังไง แพลตฟอร์มใหม่ๆที่เกิดขึ้นมา อวตารที่เดินผ่านหน้าเราอยู่ตอนนี้เนี่ยตกลงมันเป็น เอ ไอ มันเป็นบอทมันเป็นโฆษณาหรือมันเป็นเพื่อนเราจริงๆตกลงความจริงมันจะอยู่ที่ไหนผมว่าเรายัง ยังใหม่มากเกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิตอยู่บน Metaverse หรือบนแพลตฟอร์มนะครับนั่นกำลังจะเป็น Challenge ที่สองที่อยากจะอยากจะชี้ประเด็นนะครับส่วนสุดท้ายนะครับ Challenge ประเด็นที่สามก็คือเรื่องเกี่ยวกับคนนะครับ คนรุ่นใหม่ Gen Z และ ลงมาเนี่ยนะครับที่เขาเกิดและเติบโตมาบนแพลตฟอร์มเดิมอยู่แล้วเนี่ยเขาก็มีความคุ้นเคยคุ้นชินอยู่แล้ว Digital Native เนี่ยมากกว่ามากกว่าคน Gen Y และคน Gen X เข้าไปอีกนะครับ ผู้บริโภครุ่นนี้ที่กำลังจะออกมาใช้จับจ่ายใช้สอยกันเพิ่มขึ้นเนี่ย ผมคิดว่าเป็นอีกหนึ่ง challenge ครับเขา เขามีความ ต้องการที่ไม่เหมือนเดิมขึ้นไปอีกนะครับ บนแพลตฟอร์มที่ทำให้เขาเห็นว่า ระบบเศรษฐกิจใหม่ๆคริปโตเคอเรนซีมีผลอะไรกับผู้บริโภคกลุ่มนี้บ้าง นะครับในขณะที่คน Gen Y ก็รู้จักนะคริปโตเคอเรนซีแต่อาจจะยังไม่ได้เชื่อมันยังไม่ได้อินกับมันเต็มที่ขนาดนั้นแต่คนรุ่นใหม่พูดถึง เอ็น เอฟ ที พูดถึงการเล่นเกมแล้วได้เงินพูดถึงอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ยังเป็นเรื่องใหม่มากๆนะครับแล้วก็เงินพวกนี้จะมาจากไหน แล้วจะเอาเงินไปใช้อะไรต่อใช่ไหมครับ currency เหล่านี้จะเอาไปใช้อะไรต่อในชีวิตทำไมคนถึงบริโภค ซื้องานศิลปะบน เอ็น เอฟ ที เป็นสิบล้านได้โดยที่คิดไม่เหมือนกับคนรุ่นก่อนละ ผมว่าผู้บริโภครุ่นนี้กำลังจะเปลี่ยนขึ้นไปอีกครั้งสำคัญนะครับก็ก็อยากให้ติดตาม ในแง่ของผู้บริโภคด้วยแล้วก็คนเราเองเหมือนกันนะครับพนักงานที่มาทำงานการตลาดหรือว่ามาทำงานในธุรกิจเราเนี่ยอันนี้ก็ผมพูดถึงคนเจเนอเรชันใหม่ๆเหมือนกัน เขาอาจจะมีค่านิยมในชีวิตที่ไม่เหมือนคน Gen X Gen Y แล้วนะครับเขากำลังพูดถึงเรื่องการ ใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งอ่ะ ก็ก็เลยอาจจะเป็นอีก challenge หนึ่งครับเรื่องคนในครับอันนี้คือเป็นเรื่องคนใน เราจะเราจะ treat พนักงานในองค์กรเรายังไงเราจะ treat นักการตลาดที่กำลังอยู่กับเรายังไงในเมื่อเทคโนโลยีกำลังจะเปลี่ยนไปครับอันนี้เป็นสามประเด็นที่ผมมองว่าเป็น challenge ในปีนี้ครับ ก็จากที่ปัจจัยข้อเรื่องเทรนด์กับเรื่อง challenge ที่พูดไปเนี่ยนะครับผมคิดว่าเทรนด์ที่ มีสองเทรนด์ที่ผมจับไปเนี่ยมันเป็น opportunity ทั้งคู่นะครับ opportunity ข้อที่หนึ่งก็คือมาจากเทรนด์ที่มันเปลี่ยนแปลงรวดเร็วบนความไม่แน่นอนนะครับบนความไม่รู้เนี่ย มันจะเกิด แพลตฟอร์มใหม่มันจะเกิด Metaverse ใหม่มันจะเกิดพฤติกรรมผู้บริโภคใหม่อะไรมาไม่รู้แหละเป็นโอกาสของนักการตลาด ถ้าเราไปหยิบจับเรื่องพวกนั้นได้ก่อนแล้วเราก็ เป็นคนแรกๆที่ ลงมือทำพิสูจน์กับสิ่งนั้นเต็มที่เนี่ย เหมือนเหมือนบทเรียนการตลาดในอดีตที่ผ่านมานะครับผมเชื่อว่าบทเรียนนี้ยังเป็นไปได้เสมอเมื่อเราเป็นคนแรกที่กระโดดไปเกาะอย่างจริงจังแล้วก็ไปก่อนใครเพื่อนมันทำให้เราโดดเด่นและแตกต่างได้เนี่ย มีโอกาสเสมอนะครับแต่เราบอกได้ไม่ได้ว่าไอ้ขบวนรถไฟที่เราเกาะเนี่ยมันจะเป็นขบวนรถไฟที่ถูกหรือเปล่าแต่มันจะมีขบวนรถไฟมาเยอะมากๆเลยครับปีปีนี้ปีหน้าเนี่ยมาอีกเยอะเลย มีมาอีกสิบขบวนเลยคุณจะทำยังไงให้องค์กรของเราเนี่ยสามารถจะเกาะให้ถูกขบวนแล้วก็เกาะได้หลายๆขบวนด้วยนะครับ เอ่อองค์กรเราจะต้องยืดหยุ่นปรับตัวได้มากๆนะครับแล้วก็เกาะหลายๆขบวนไปพร้อมๆกันอันนั้นเป็นโอกาสที่หนึ่งบน เอ่อ unknown platform unknown technology ที่กำลังมาครับ ส่วนอันที่สองเนี่ยก็คือเทรนด์เรื่อง อี เอส จี เทรนด์เพื่อโลกเนี่ยผมคิดว่า บน บนปัญหาของโลกที่วันนี้พวกเรากำลังเจออยู่เนี่ย ที่ไหนมีปัญหาที่นั่นมีโอกาสเสมอนะครับแล้วก็นักธุรกิจหรือนักการตลาดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่จะสามารถช่วยโลกนี้ได้นะครับมันก็เป็นโอกาสครั้งมหาศาลเลยที่ การสื่อสารการตลาดกิจกรรมการตลาดหรือว่า business model ที่พวกเรากำลังจะทำเนี้ย สามารถจะมีส่วนหนึ่งในการลดคาร์บอนลดการทำลายสิ่งแวดล้อมรณรงค์ให้คนเห็นคุณค่า ไม่ใช่แค่เพียงแต่บริโภคไปอย่างเดียวนะครับแน่นอนธุรกิจต้องการการขับเคลื่อนให้คนบริโภคมากที่สุดเพราะว่าผลประกอบการของเรามันคือการเงินเนาะแต่วันนี้ เราต้องมีความรับผิดชอบด้วยการบริโภคแต่ละครั้งเนี่ยถ้ามันทำให้โลก ได้รับผลกระทบหรือว่าไม่ดีเกิดขึ้นมาเนี่ยตัวเราเองจะจะมี มีวิธีการลดผลกระทบนั้นยังไงนะครับการคิดแคมเปญต่างๆจะเป็น reverse consumption จะทำยังไงให้กลับมาใช้ใหม่หรือส่งต่อคุณค่าอันนี้ไปหาคนอื่นๆเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นโอกาส ครั้งสำคัญนะครับที่ที่จะแสดงบทบาทของธุรกิจและนักการตลาดกับ กับโลกครั้งนี้นะครับก็แบรนด์ไหนทำก่อนและทำจริงจังที่ไม่ใช่แค่ ซี เอส อาร์ เหมือนสมัยก่อนเนี่ยผมเชื่อว่าจะเป็นแบรนด์ที่ real แล้วก็ได้ใจจากคนไป ทั้งสองเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็น opportunity ทั้งเรื่องความไม่แน่นอนของแพลตฟอร์มกับ กับเรื่องความไม่แน่นอนของโลกที่เราอยู่จริงๆเนี่ยผมคิดว่ามัน มันจะนำไป เอ่อนำไปสู่เรื่องการทำการตลาดที่ชัดเจนของมันก็คือ make it real นะครับ ในโลกที่ unknown ในแต่ละคำถามเล็กๆแต่ละข้อเนี่ยคำตอบของมันก็คือการเป็นตัวจริงครับ บนแพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์มที่ยังไม่แน่นอนว่ามันจะเกิดไม่เกิดเนี่ยแต่ถ้าคุณเป็นตัวจริงบนแพลตฟอร์มนั้นแล้วเนี่ยอย่างน้อยมันก็มีโอกาสจะสำเร็จนะครับ บน Metaverse ใหม่ๆถ้าคุณเป็นคนแรกที่ all in กับมันเห็นคุณค่าเลือกถูกว่าขบวนรถไฟนี้น่าจะมาแต่คุณจะต้อง ไม่ใช่แค่เป็น ฉาบฉวยเล่นสั้นๆกับมันคุณจะต้อง all in กับมันนะครับผมคิดว่าการพิสูจน์ตัวเองว่าคุณเป็นตัวจริงพูดเรื่องนี้จริงๆสนใจเรื่องนี้จริงๆแล้วเอาความเป็นตัวตนจริงๆของคุณเนี่ยไปอยู่บน เทคโนโลยีใหม่ๆแพลตฟอร์มใหม่ๆ ในทุกๆแพลตฟอร์มเนี่ยนะครับหรือว่าตัวไหนที่มันจะมาตัวไหนไม่มาผมบอกไม่ได้หรอกนะแต่ว่า เราจะ เราจะเป็นตัวเราจะเป็นผู้ที่โดดเด่นได้เนี่ยเราต้องเป็นตัวจริงบนแพลตฟอร์มนั้นๆอันนี้ข้อที่หนึ่งสำหรับสำหรับการอยู่บนแพลตฟอร์มที่ไม่แน่นอนนะครับส่วนข้อที่สองก็เช่นกันนะครับการพิสูจน์ตัวเองกับ กับโลกที่ไม่แน่นอนเนี่ย ผมคิดว่าโลกนี้มีโครงการ ซี เอส อาร์ ที่เป็นเพียงแค่การประชาสัมพันธ์มากเพียงพอแล้วนะครับ กับการที่ ทำอะไรประเดี๋ยวประดาวและ พี อาร์ เป็นหลัก แล้วก็ไม่ได้เกิด Impact กับโลกระยะยาว นี่คือการแข่งกันช่วยโลกครับ ผมคิดว่า นักการตลาดที่จะมีส่วนร่วมกับเรื่องนี้เนี่ยควรจะต้อง make it real เหมือนกันนะครับ คือทำให้มันจริงกับเรื่องโลกด้วยเหมือนกัน มันจะไม่ใช่ campaign base สมัยก่อน ซี เอส อาร์ อาจจะมองเหมือนเป็นแคมเปญมีงบมาเป็นปี แล้วก็ทำอะไรให้ปีนี้ไม่ซ้ำกับปีที่แล้ว แล้วก็ถ่ายรูปลงสื่อ แล้วก็ทำรายงานออกไปให้คนอื่นเห็น แต่วันนี้เนี่ย make it real เนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นคาถาของ นักการตลาดทั้งในเชิง ดิจิทัลและเชิงสังคมนะครับในในเชิงสังคมเนี่ยมันมันสิ่งที่เราทำเนี่ย มันจะมีผลระยะยาวต่อไปได้ยังไง ที่ไม่ใช่ campaign base มันจะกลายเป็น mission ที่ เราเราบรรจุสิ่งนี้เข้าไปอยู่ใน ในลมหายใจของบริษัทครับเป็น Purpose หนึ่งของบริษัทว่าเรากำลังจะเป็น องค์กรที่ จะมีชีวิตนี้อยู่ต่อไปอย่างไร แล้วจะทำให้โลกนี้อยู่ต่อไปยังไงเนี่ยอยากเห็น นักการตลาดแล้วก็ผู้ประกอบการนะครับ ลงมือทำอย่างจริงจัง แล้วก็เป็นตัวจริงนะครับ ผู้บริโภคจะรับรู้ได้ว่าแตกต่างกันระหว่างคนทำเป็นเพียงแค่แคมเปญกับคนที่จะทำเรื่องนี้จริงจัง แล้วจะเห็นคนที่ทำจริงจังเนี่ยโดดเด่นอย่างอย่างมากๆเลยนะครับ ถ้าเทียบกับการทำการตลาดเป็นแคมเปญ ก็ผมเชื่อว่านักการตลาดและผู้ประกอบการเนี่ยมีมีทักษะในการปรับตัวอยู่แล้วนะครับ อยากให้นำเรื่องเทรนด์ opportunity นะครับ แล้วก็เรื่อง challenge ที่เป็นข้อจำกัดที่เราพูดกันไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ไป make it happen แล้วก็ทำให้มันเป็นเรื่องจริงให้ได้นะครับ ขอบคุณครับ